สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกัน วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณเปลวสีเงินเขียนบทความลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ชื่อเรื่องว่าน้ำตาเมียหลวงในงานมั่น ก็ขออนุญาตคุณเปลวสีเงินหยิบยกบทความของท่าน มาอ่านให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนั้นได้รับชมรับฟังสถานการณ์เหตุการณ์การบ้านการเมืองที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ รายละเอียดที่คุณเปลวสีเงินนั้นเขียนเอาไว้มีแบบนี้ครับ บอกว่าเพื่อไทยบวกก้าวไกล แปดพรรคแรก สามร้อยสิบสอง เสียง เสนอพิธาเป็นนายก ล่มปากอ่าวไป เพื่อไทยบวกภูมิใจไทย แปดพรรครอบสอง มี สองร้อยยี่สิบแปด เสียง ส่งเศรษฐาเสียงสูง โทนี่กำลังเดินแผนของเบ้งยืมเกาทัน โจโฉ ทางหนึ่งให้ชลน่านเปิดตัวพรรคเล็กร่วมแจม ขณะเดียวกันในอีกทางหนึ่งส่งอุ๊งอิ๊งไปแปรศาสตราเป็นแพรพันกับพิธาที่พรรคก้าวไกลในว่าขอเสียงส่วนจะกระซิบอะไรใส่หูพิธาตามที่พ่อฝากมาบอกไม่รู้ รู้แต่ว่าก้าวไกลจากบึ้งเป็นบานกันทั้งพรรค สรุปการเมืองเรื่องจัดตั้งรัฐบาลณวันที่ เก้า สิงหามาถึงตรงนี้ แล้วจะยังไงกันต่อ แปด พรรคเพื่อไทยภูมิใจไทยแค่ สองร้อยสิบสอง เสียง ยังห่างรัฐบาลเสียงข้างมาก คือ สองร้อยห้าสิบเอ็ด เสียงขึ้นไป อยู่ตั้ง สามสิบเก้า เสียง และเมื่อวานเพื่อไทยก็เปิดตัวพรรคร่วมอีก หก พรรคประกอบไปด้วยประชาชาติ เก้า เสียง ชาติพัฒนากล้าเพื่อไทยรวมพลังพรรคละสองเสียง เสรีรวมไทย พลังสังคมใหม่ ท้องที่ไทยพรรคละหนึ่งเสียง รวม แปด พรรค สองร้อยยี่สิบแปด เสียง ก็ยังขาดอีก ยี่สิบสาม เสียงที่จะถึง สองร้อยห้าสิบเอ็ด เห็นว่าวันนี้จะเปิดตัวพรรคที่ เก้า พรรคชาติไทยพัฒนาซึ่งมี สิบ เสียง นั่นก็ยังต้องหาอีก สิบสาม เสียง จึงเป็นเสียงข้างมากที่มี สองร้อยห้าสิบเอ็ด เสียงขึ้นไป ทำไมเพื่อไทยแทนที่จะเอาพลังประชารัฐซึ่งมี สี่สิบ เสียง มาอีกพรรคเดียวก็เสียงเกินครึ่งแล้ว โดยไม่ต้องไปกวาดต้อนพรรคเล็กๆมาแจม นี่คือประเด็นน่าคิด แต่เพื่อไทยยังไม่ทำ กลับทำว่าจริงใจ แต่ล้นเกินจนออกไปทางแซงทำ ประกาศขอขมาก้าวไกลกับการที่ต้องจำใจถอนมั่นแล้วจำใจไปมั่นภูมิใจไทยแทน ที่อุ๊งอิ๊งไปงอนง้อในห้องหอกับพิธาที่ก้าวไกล ไม่มีใครคนนอกทราบบทเจรจา แต่ได้ยินเจี๊ยบอมรัตน์ชบาบาลประจำพรรคบอกสื่อแบบเหน็บแนมแกมประชดว่าผัวไปมีเมียน้อยยังต้องไปตามปูที่นอนให้ด้วยเหรอ อืมก็เห็นภาพเลย น้ำตาเมียหลวงท่วมทรวงในใครไม่ช้ำแต่เจี๊ยบช้ำ ทำไปทำมาดูๆไปเรื่องเพื่อไทยตั้งรัฐบาลผมชักห่วงว่ามันจะออกแนวสามคนผัวเมีย ลึกสุดหัวใจของเพื่อไทยร้อยชู้หรือจะสู้หนึ่งก้าวไกล เพราะศีลเสมอกัน มันมีความเป็นไปได้เพื่อไทยอย่าก้าวไกลจะเหมือนผัวเมียบางคู่อย่าทางกฎหมาย แต่ในทางเป็นจริงทิ้งกูมึงตาย ฉะนั้นภูมิใจไทยเมียใหม่ก็อย่าเพิ่งตายใจว่าเพื่อไทยจะรักจริงอาศัยนำภูมิใจไทยเข้าฉากแต่งตบตาสวโหวตให้ก็เป็นได้ เสร็จสมตามแผนนั่งแท่นนายกแล้วก็ย้อนไปเอาก้าวไกลเมียหลวงนั่งวอหามกลับมาร่วมหอเป็นครม.สามคนผัวเมียนั่นก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ซะเลยเพราะสีที่ใกล้แดงมากที่สุดคือสีส้มจะเห็นว่าสองสีนี้เป็นมวลชนคนกลุ่มเดียวกันทั้งในถนนในสภาในคูหาเลือกตั้งเพียงแต่แบ่งกันใช้ตามเงื่อนไขและสถานการณ์ที่ยักเยื้องต่างกันไปบ้างในบางจังหวะ มูนี้ว่าที่นายกเศรษฐาหายหน้าหายตาไปนะคนที่ไปงอนง้อขอรักคืนจากก้าวไกลเมื่อวานแทนที่จะเป็นเศรษฐาในฐานะคนที่ต้องถูกเสนอโหวตเป็นนายกไปขอเสียงสนับสนุนแต่กลับเป็นอุ๊งอิ๊งที่รอบนี้ขอบายต้องโชว์บทบาทเดินจากอีกพรรคไปอีกพรรคแทนให้ปรากฏเป็นข่าวต้องการสื่ออะไรหรือสื่อว่าคุณพ่อเปลี่ยนใจส่งอุ๊งอิ๊งเป็นนายกแทนเศรษฐาเพื่อไม่พลาดให้เสียหน้าและเพื่อความมั่นใจถึงสวไม่โหวตให้แต่ถ้าก้าวไกลพรรคเดียวเทผสมให้ก็ยักไหล่เบะปากใส่สวได้เลยเพราะเสียงท่วมท้นล้นเกินสามร้อยเจ็ดสิบห้าน่าจะถึงสี่ร้อยเสียด้วยซ้ำเรื่องปูนบำเหน็จในความดีความชอบค่อยว่ากันไปปรับครม.เอาก้าวไกลมาร่วมบีบภูมิใจไทยกลายเป็นให้เกิดความรู้สึกว่าคับที่อยู่ได้แต่คับใจอยู่ยากแล้วเมียน้อยก็ต้องหอบเสื้อหอบผ้านองน้ำตาจากไปอย่าลืมว่าทักษิณเป็นคนแค้นฝังหุ่นจากเหตุการณ์อดีตกับเนวินร้อยปีไม่มีวันสายในการล้างแค้นหรืออีกทางอุ๊งอิ๊งไม่ลงแต่เพื่อชัวร์ก็ยังต้องพึ่งเสียงก้าวไกลครั้นจะให้เศรษฐาหรือลี่กงกงในห้องแอร์ไปเจรจาเองนั่นน้ำหนักยังไม่ถึงที่ก้าวไกลจะเกรงอุ๊งอิ๊งมาเหมือนพ่อมาเองเพราะในยะนั้นอุ๊งอิ๊งจึงต้องเป็นนางพญากรีดกรายเฉิดฉายไปเองจนพิธาต้องเอ่ยปากในบทพระเอกขอแค่รับฟังกันอย่างเข้าใจและมีวุฒิภาวะดูมันช่างย้อนยอกยิ่งกว่ายอกย้อนนะเพราะทุกอย่างเป็นไปแบบจริงใจแต่มือไพร่หลังถือมีดไว้ใจอะไรยังไม่ได้ทั้งนั้นก็ดูสิขนาดประกาศแปดพรรคใหม่ร่วมตั้งรัฐบาลเสียงยังไม่ครบตัวนายกยังไม่รู้ว่าใครแล้วมันจะไว้ใจกันได้ยังไงเพราะสองรอบสามรอบในการรวมเสียงที่ผ่านมาทำให้เกิดความรู้สึกว่าในตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยของชลน่านการแถลงการตกลงแต่ละครั้งเป็นการเล่นตามบทที่เขากำหนดให้ในการออกมาแสดงหน้าฉากเท่านั้นส่วนของจริงที่ใช่และเชื่อได้ว่าเป็นการบัญชานายใหญ่อยู่ที่อุ๊งอิ๊งคนเดียวทำไมเพื่อไทยเชิญพรรคร้อยแปดแต่ไม่เชิญพรรคสองลุงพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติมาร่วมซึ่งทำให้ชัวร์ว่าผ่านด่านสวได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ตกลงจะเชิญหรือไม่เชิญอยากรู้อ่านบทที่เขาเขียนเป็นแถลงการให้หัวหน้าชลน่านอ่านในการเปิดตัวหกพรรคเมื่อวานก็จะรู้ทันทีดังนี้ การที่จะแก้วิกฤตครั้งนี้ได้ต้องสลายขั้วการเมืองดึงความร่วมมือจากทุกพรรคทุกฝ่ายทุกกลุ่มทุกคนเพื่อร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทยและนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำ เพื่อนำรัฐธรรมนูญออกมาจากวิกฤตเพื่อนำประชาชนให้พ้นทุกข์เพื่อสร้างความสามัคคีสมานฉันท์โดยถือเป็นวาระประเทศที่สำคัญอย่างสูงสุดจะเห็นพจนานุกรมฉบับเพื่อไทยบรรจุศัพท์ใหม่สลายขั้วการเมืองดึงความร่วมมือจากทุกพรรคทุกฝ่ายทุกกลุ่มทุกคนเพื่อสร้างความสามัคคีสมานฉันท์และเป็นวาระประเทศที่สำคัญอย่างสูงสุดศัพท์ที่เพื่อไทยบัญญัติใช้ในครั้งนี้นับว่าแปลกใหม่อันไม่เคยปรากฏมาก่อนในรอบสองทศวรรษนับตั้งแต่ทักษิณนิราชไทยไปเมื่อ สิบเก้า กันยา สี่เก้า การจัดตั้งรัฐบาลของเพื่อไทยครั้งนี้เขาแถลงเป็นวาระประเทศจึงเลี่ยงใช้คำว่าวาระแห่งชาติหรือรัฐบาลสมานฉันท์แต่จากสี่หัวข้อศัพท์ใหม่ตามที่ผมยกมาให้เห็นนั้นรูปธรรมมันบ่งบอกเช่นนั้นชัดหมดสงสัยไปเปราะและกระมังว่าจะมีพลังประชารัฐเป็นอย่างน้อยมาร่วมด้วยหรือไม่แต่ในความเห็นผมนะถ้าเกิดรัฐบาลสมานฉันท์จริงผมขออนุโมทนาคนไทยจะได้เลิกแบ่งแยกแบ่งข้างแยกสีตีกันสักทีบ้านเมืองจะได้ไปโลดแต่สมานฉันท์ครั้งนี้มองลึกลงไปอีกเพื่อไทยหวังใช้สมานฉันท์สร้างแนวร่วมเขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เป็นเป้าหมายหลักของเขามากกว่าของเขาคือของใครก็ของเพื่อไทยกับก้าวไกลที่มุ่งมั่นจะเปิดประตูบานที่สองบานที่สามปฏิรูปคือการปฏิวัติขุดรากถอนโคนนี่คือสิ่งที่คุณเปลวสีเงินนั้นเนี่ยครับเขียนเอาไว้ในเช้าวันที่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็หยิบยกไว้คุณผู้ชมนั้นได้รับชมรับฟังกันครับ